วันนี้นะคะมีสกุชี่แท้ล็อตใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะเป็นของที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอมานะคะว่าอยากให้เอามาขายจังเลยของมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้เอามาขายแล้วค่ะ มันก็คือนี่เลยสกุชี่ของแบรนด์ คาเฟ่ดีเอ็น นะคะเราเอามาแค่สองแบบนะคะ เพราะว่าเออที่ร้านที่เราสั่งนะคะมันมันมีแค่สองแบบนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ ที่เอามาแค่สองแบบนะคะ ก็จะมีเป็น banana ช็อกโกแลตนะคะ เป็นกล้วยเคลือบ dip ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีเป็น sprinkle นะคะ sprinkle บางอันเรืองแสงได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น tag นะคะ คาเฟ่ดีเอ็น เนาะ ก็จะมีเป็นลายเส้นนะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ อันนี้น่ารักมาก นี่นะคะ มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะคะ ก็เป็นช็อกโกแลต แล้วก็มี sprinkle นะคะ ก็จะเป็น tag ของ คาเฟ่ดีเอ็น นะคะ แล้วก็มีเป็นลายเส้นด้านท้ายนะคะ นี่ค่ะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเริ่มหายากแล้วนะคะ เริ่มหายากแล้วค่ะ ก็ให้แนะนำให้ซื้อเก็บกันเลยนะคะ มาแค่ชิ้นละอย่างละสามชิ้นเท่านั้นนะคะ ก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจชิ้นไหนนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์นะคะ ไว้ที่ชื่อคลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลยนะคะ นี่ ก็ของ คาเฟ่ดีเอ็น ได้ชื่อว่านุ่ม slow อยู่แล้วนะคะ ถ้าบีบแรงไปก็ต้องขออภัยนะคะ นี่นะ มันจะ slow นะคะ แต่ว่าแบบมันจะแล้วแต่ชิ้นเนาะว่าชิ้นไหนจะ slow อะไรอย่างนี้เห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รับโอนรับ wallet นะคะ ไม่รับเติมไม่รับตู้บุญเติมนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ